อยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปร้านไหนดี
ที่สยามชัยสาขาเชียงคาน ร้านตั้งอยู่สามแยกไฟแดงใหญ่ ที่ร้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายหลายยี่ห้อ จะเป็นซัมซุง ไฮเออร์ มิตซูโตชิบ้า แอล จี หรือชาร์ป ลูกค้าสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหน จะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็น ตู้แช่ แอร์ ทีวี จักรยานไฟฟ้า หรือเครื่องทำน้ำอุ่น จักรยานมีหลายสีให้เลือกสวยๆแรงๆทุกคัน และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อน ให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบ หรือจะผ่อนแบบสบายกระเป๋าก็เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ กับสยามชัยสาขาเชียงคาน เรามีบริการส่งฟรีถึงบ้านพร้อมติดตั้ง สินค้ารับประกันคุณภาพทุกชิ้น เข้ามาสอบถามกับพนักงานของเราได้เลยนะครับ ที่สยามชัยสาขาเชียงคาน หรือจะทักเข้าไปสอบถามได้ทางเพจหรือ เฟซบุ๊ก สยามชัยสาขาเชียงคาน ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ
อยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้าไปร้านไหนดี
ที่สยามชัยสาขาเชียงคาน ร้านตั้งอยู่สามแยกไฟแดงใหญ่ ที่ร้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายหลายยี่ห้อ จะเป็นซัมซุง ไฮเออร์ มิตซูโตชิบ้า แอล จี หรือชาร์ป ลูกค้าสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหน จะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็น ตู้แช่ แอร์ ทีวี จักรยานไฟฟ้า หรือเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ติดตั้งให้ฟรี จักรยานมีหลายสีให้เลือกสวยๆแรงๆทุกคัน และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อน ให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบ หรือจะผ่อนแบบสบายกระเป๋าก็เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ กับสยามชัยสาขาเชียงคาน เรามีบริการส่งฟรีถึงบ้านพร้อมติดตั้ง สินค้ารับประกันคุณภาพทุกชิ้น เข้ามาสอบถามกับพนักงานของเราได้เลยนะครับ ที่สยามชัยสาขาเชียงคาน หรือจะทักเข้าไปสอบถามได้ทางเพจหรือ เฟซบุ๊ก สยามชัยสาขาเชียงคาน ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ ที่สยามชัยสาขาเชียงคาน ร้านตั้งอยู่สามแยกไฟแดงใหญ่ ที่ร้านมีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายหลายยี่ห้อ จะเป็นซัมซุง ไฮเออร์ มิตซูโตชิบา แอล จี หรือชาร์ป ลูกค้าสนใจเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทไหน จะเป็นเครื่องซักผ้า ตู้เย็น ตู้แช่ แอร์ ทีวี จักรยานไฟฟ้า หรือเครื่องทำน้ำอุ่น ก็ติดตั้งให้ฟรี จักรยานมีหลายสีให้เลือกสวยๆแรงๆทุกคัน และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อน ให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบ หรือจะผ่อนแบบสบายกระเป๋าก็เริ่มต้นที่ แปดร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไป ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็ผ่อนได้ กับสยามชัยสาขาเชียงคาน เรามีบริการส่งฟรีถึงบ้านพร้อมติดตั้ง สินค้ารับประกันคุณภาพทุกชิ้น เข้ามาสอบถามกับพนักงานของเราได้เลยนะครับ ที่สยามชัยสาขาเชียงคาน หรือจะทักเข้าไปสอบถามได้ทางเพจหรือ เฟซบุ๊ก สยามชัยสาขาเชียงคาน ทักเข้ามาหาเราได้เลยนะครับ